ถามก็คือว่าทหารไทยของเราจะต้องมาอยู่ใต้วงตีนของมาเฟียนักการเมืองไทยเหรอทหารไทยของเราจะต้องมานั่งรอฟังคําสั่งไอคนที่หาสวยหาแดกอยู่กับประเทศเ <bud> <ๆ S 2> ขมรเหรอทหารไทยของเราไม่ว่าจะเป็นเหล่าทัพไทยไม่ว่าจะเป็นกองทัพไทยไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือทั้งกองทัพไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกทั้งกองทัพกองกําลังหนึ่งกำลังกำลังสองสามสี่ห้าหกเจ็ดบรพาูรพยักฆ์แรงีหมายตายตาเยอะแยะไปหมด กองกาลังย่อยแยบไปหมดเราจะต้องมานั่งรอให้กองกาลังทั้งหลายเหล่านี้ของเราที่มีคุณภาพคุณภาพรอฟังคําสั่งจากนักการเมืองที่รับส่วยจากมิจฉาชีพตรงด่านขเขมรอย่างนั้นหรือเราจะต้องเอาอย่างนั้นกันเลยใช่ไหมทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับปราสาทตรปาสาท์าาที่โผล่กลางปลา ประสาทธนาีนตอนนั้นมันมีใครเข้าไปริน้อะไรบ้างไหมยังครับเขอกรเม็นขึ้นไหกรเม็นเหรอตอนนั้นกำลังไอช่วงนั้นเขาลบกันอยู่จะหยุดมั่งไม่หยุดมั่งก็มีสงครามครับก็มีสงครามไอ้ตรงปราสาทนะลุงจักหน้าผาลงไปมันมีร่องรอยการเป็นบันไดไม้บนไอ้บันไดอิฐโบราณไหมแบบพนมลุงแบบไม่ไม่มีไม่มีเป็นน้าผาครับผมไปเดินไปสองแท้าเดียมีแต่รอยทันไอคนเดินนะ ลอยเขมนเดินขึ้นมาครับเดินขึ้นเดินลงเดินมาลงทั้งช่องกันเทิงมั่งออแล้วก็ไปทางไอสาแก้อย่างเี้ะเคยเห็นเคยเจอแล้วก็เคยทำเขาอยู่เขาก็ว่าไปสายบี จะไปสายดีสรุปเลยก็คือว่ามีคุณพรานป่าคนหนึ่งถูกสัมภาษณ์จากนักข่าวบอกว่าไอ้ปราสาทคณาเนี่ยนะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรและอยู่ตรงไหนและล่าสุดเป็นยังไงชาวบ้านแถวนั้นรวมทั้งอดีตพรานป่าเขาบอกว่าเขาเจอปราสาทและก็ะเดียวกันปราสาทคณาตัวนี้เนี่ยขเขมรชี้แล้วก็กําลังทำเนี่ยเอาเป็นเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวของเขาแล้วก็มีการสร้างบันไดเนี่ยขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย แต่แม่ทัพพระที่สองคนใหม่บิ๊กเติงซึ่งจริงๆก็เป็นรองแม่ทัพอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยแหละแล้วก็จริงๆเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ได้อะนะแต่ล่าสุดปรากฏว่าเกิดมีมใหม่แม่ทัพเติงออกมาให้สัมภาษณ์ต่อกรณีเกี่ยวกับประสาคนาบอกว่าระหว่างนี้ประชานหน้ากันอยู่ไม่มีใครยึดได้ขเมนก็ไม่ได้ยึดไทยก็ไม่ได้ยึดแต่สิ่งหนึ่งที่นักข่าวยังไม่ได้ถามและถามแล้วก็ไม่รู้ว่าแกตอบยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนั่นก็คือว่า และอีปราสาทคนาเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่หนึ่งต่อห้าหมืนหรือไม่ก็ยังไม่ทราบว่าแม่ทัพเขาจะตอบยังไงอย่าะนะฝากนักข่าวสายทหารไปถามท่านแม่ทัพด้วยปราสาทคนาที่กําลังเป็นประเด็นที่ทหารเนี่ยสร้างบันไดขึ้นไปไต่ขึ้นไปเหมือนกับเขตเอภูมะเขือเนืกออกใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยปราสาทคณาเนี่ย มันอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยอยู่ในเขตของแผ่นดินไทยและอยู่ในแผนที่หนึ่งต่อห้า0มืนดังนั้นมันไม่ควรจะต้องเป็นประสาทของเขเมรหรือของผู้ใดถ้าทหารไทยไม่ได้ไม่ได้ไปครอบครองแต่จริงๆแล้วเนี่ยประเทศททหารเขเมรเนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นอะไรรู้ป่ะเธอกําลังพลของเราเนี่ยจะมีเพียงพอไม่เพียงพอก็ตามแต่แต่ตลอดระยะเวลาประมาณ800ร้ตวัดกลางกิโลเมตรเนี่ยถ้าไอ้เขมรมันอยากจะลุกตรงไหนตอนนี้มันเหมือนลุกได้หมดเลยอ่ เพราะว่าเราไม่ได้มีทหารเนี่ยอยู่ทุกระยะสองเราเราไม่ได้มีทหารอยู่อยู่ยืนอยู่ระยะสองเมตรชายแดนตลอดตะเข็บเนี่ยเราไม่ได้มีทหารอยู่เพื่อเฝ้ายามในระยะสองมันไม่ได้อยู่ในระยะเมตรต่อเมตรอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับทหารเนี่ยของเขมรเนี่ยมันอยากจะได้ตรงไหนมันก็ชี้เอาชี้เอาชี้เอาลุกเอาลุกเอาลุกเอามันเหมือนกับ ถ้าเกิดมีสงครามอีกรอบหนึ่งตรงจุดที่มันยึดอย่างเช่นภาษาทคณามันก็จะยึดเหมือนภาษาตาควายจุดไหนที่มันเข้ามาได้มันมันเข้ามาน่ะนึ่ออกไหมมันเหมือนอย่างนั้นแสดงว่าเขมรมันเตรียมตัวรบแล้วเมื่อมีการรบตรงจุดไหนที่ทหารมันฝังระเบิดไว้ได้แล้วมันก็ยึดคําถามก็คือแล้วเราเนี่ยไม่ได้มีนโยบายในการที่จะกำลาบมันเราก็เลยงงว่าตกลงมึงจะยอมเสียดินแดน โดยที่จะไม่ยอมเสียน้ําใจกับฮุนเซนใช่ไหมตกลงรัฐบาลชุดใหม่จะแตกต่างอะไรกับรัฐบาลอีแพทองทานเรื่องนี้ประชาชนก็เลยโหมกระแสกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะแม่ทัพนายกองทั้งหลายเขาทราบไหมคุณทราบหรือเปล่าไหนบอกว่าเป็นแม่ทัพอยู่ในแต่เก็บชายแดนลำบากกับลูกน้องแต่ละคนอะ แล้วท่านไม่รู้เลยไอ้ปราสาทคนาเนี่ยมันอยู่ในเขตดินแดนประเทศไทยหนึ่งต่อห้าหมื่นมันไม่ใช่พื้นที่อยู่ระหว่างการปักปันท่านต้องตื่นก่อนปราสาทคนาอยู่ในแผ่นดินเขตหนึ่งต่อห้าหมื่นใช่หรือไม่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องไปเผชิญหน้ายกให้มันไปถอยออกมาแต่ถ้าไม่ใช่แต่ถ้ามันใช่ก็คือเขตนั้นเป็นเขตหนึ่งต่อห้าหมื่นนั่นคือแผ่นดินไทย ไม่ใช่ที่จะต้องมาปักปันเขตแดนไม่ต้องเจราจากับใครสิ่งเดียวที่เราจะเจรจ,จากับมันถ้ามันลุกเข้ามาเอากระสวยเจรจากับมันเท่านั้นใช้กระสวยเจรจากับมันไม่ใช่ปล่อยให้มันเอากระสวยเนี่ยเอาระบุยเนี่ยมาวางวางวางแล้วทําให้เราเนี่ยไม่กล้าเข้าไปเสร็จแล้วมันก็อาศัยสถานการณ์สู้รบจากนั้นต็ยึดของเราไป เชกเช่นเดียวกันกับภาษาตาควายวันนี้ภาษาตาควายได้มายัางยังภาษาตาควายเสียไฟตอนไหน28กก่สิบแกรกฎาคมยี่สิดกรกฎาคมคือวันไหนวันที่เรามีรักษาการนายกที่ห่วยแตกที่สุดในโลกนั่นคือระหว่างที่กําลังเป็นวันที่ยีกรกฎาคมทหารกําลังสู้รบอีรักษาการนายกจกกระเปิดเสือกไปเบรกการรบโดยกันไปจับมือเขา ที่ประเทศมาเลเซียควายก็จะเกิดภาษาทตรงไหนดินแดนตรงจุดใดบ้านาน้นองจันหน้องจีน้องยากแก้วหน้าป้องหน้องอะไรก็ตามแต่อยู่ในเขตแผนที่หนึ่งต่อห้าหมืนนั่นคือแผนไทยดินไทยทั้งหมดแล้วรั้วของฐานไทยยังไปไม่ถึงหลักหมด ที่รัชการที่ห้าวางเอาไว้ก็แปลว่ามึงยังไปยึดดินแดนของแผ่นดินไทยคืนมายังไม่ได้คําถามก็คือจะต้องนั่งรอใครคําสั่งใครต้องออกประเทศนี้ใครต้องสั่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานหัวโต,วตวสามาชเราจะต้องโยนคําสั่งนี้ไปให้ใครอีกมีรมัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มาจากทหารมาจากกองทัพถึงแม้ว่าจะทำท่าเป็นทหารพานิชย์หรืออะไรก็ตามแต่ แต่คําถามก็คือว่ารัฐมนตรีกลาโหมเป็นฝ่ายการเมืองกลาโหมก็คือกลาโหมกลาโหมไม่ใช่แม่ทัพดังนั้นถ้าเกิดเขาจะสั่งผิดจะสั่งถูกสั่งโดยมีผลประโยชน์แอบแฝงสั่งโดยที่เราแม่ทัพไม่รู้ว่ามันมีอะไรแฝงอยู่หรือเปล่ามันมีพาณิชอะไรแผงแฝงอยู่หรือเปล่าฝ่ายการเมืองมีอะไรแฝงอยู่หรือเปล่าแต่ฝ่ายกองทัพต้องมานั่งรอฟังนักการเมืองรุ่นแล้วรุ่นเล่ารุ่นแล้วรุ่นเล่าแ,แล้วเสียดินแดนไปเสียดินแดนไปคําถามแล้วก็คือ แล้วเราจะมีเรือดำน้ำไม่หาพระแสงขอหอกอะไรเราจะมีกิ๊บพิ้นไว้ทำอะไรเราจะมีเอฟสิบหกไว้ทำอะไรเดี๋ยวไอ้พวกเด็กๆมันก็จะถามอีกว่าเรามีทหารไว้ทำไมอีกอะ <S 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 ใช่ไหมเล่าไอ้เราก็กองเชียร์ทหารอยู่แล้วว่ะประชาชนอะเดี๋ยวอีกเด็กเจนซีเจนวายอะเดี๋ยวมันก็จะถามอีกว่ามีทหารไว้ทำไมอะ มีไ้แล้วเสียขาตัวเองยังไม่พอึเสียภาษาตาควายไปด้วยเสียภาษาตาควายยังไม่พอจะเสียภาษาทขนาไปด้วยเสียภะษาทขนายังไม่พอจะเสียพื้นที่บ้านตรงจังหวัดตราดไปด้วยตรงคาสิโนเข้ามาค้อมหัวกระบาลเราอยู่เนี่ยเสียตรงภาษาตรงคาสิโนตรงเสียตรงคาสิโนยังไม่พอมาเสียตรงบ้านหนองจานไปทั้งหมู่บ้านด้วยเสียหนองจานยังไม่พอมาเสียหนองยาแก้วอีกคำถามก็คือว่าเราจะต้องเสียอีกกี่ขาเสียอีกกี่ที่เสียอีกกี่หมู่บ้านยังไม่นับ ที่มันลุกมาปลูกข้าวโพดปลูกมันสบปะหลังลุกเข้ามาปลูกไร่ปลูกผักลุกเข้ามาปลูกมะม่วงคำถามก็คือเราเนี่ยจะต้องให้มันกี่อันกี่ที่กี่กิโลตารางกิโลเมตรตรงไหนที่เราไม่เสียไงวันนี้ทหารเขมร โดยหุนเซนหุนมาเนตตั้งป้อมจะทำสงครามกับเราก็เพจกองทัพสนกระแสเนี่ยเขารายงานอยู่ตลอดเลยว่าเดี๋ยวอีกแป๊บๆป๊ก็เอาโดนมาสำรวจอีกแป๊บๆก็เอาปืนใหญ่เข้ามาอีกแป๊บๆป๊ก็เอากองกำลังเข้ามาอีกแป๊บๆป๊ก็ลตาตระเวนเข้ามาอีกแป๊บๆป๊เข้ามาลุกอีกอีกแป๊บๆก็ยิงตะลุยบุย้ยคำถามก็คือเขาทำอย่างนั้นอยู่ต่อนเนื่อง ขณะเดียวกันเขาลุกพื้นแผ่นดินไทยเรามาหลายจุดแปลว่าอะไรแปลว่าเขาเตรียมพร้อมรบมีแต่เรานี่แหละยึดหลักกฎบัตรสหประชาชาติสหประชาเกินสหประชาไทยสหประชาต่างๆจนกระทั่งจะโดนสหาปาทาจากขาเขมรอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ข่าวลือเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ล่าสุดเมื่อวันที่สองสามวันที่ผ่านเมื่อสองวันที่ผ่านมาฮุนเซนโพสโซเชียลออกมาประกาศว่าจะมีการแฉรายชื่อนักการเมืองไทยที่รับสวยพรแมแดนไทยขเขมรสวยนั้นเป็นสวยจากตึกคาสิโนโจากตึก พวกมิจฉาชีพที่อยู่ตรงจุดชายแดนไทยเขมรไอ้เราก็รู้อยู่แล้วล่ะการลงทุนระหว่างตรงชายแดนไทยเขมรตรงจัดจังหวัดสากแก้วตรงจังหวัดตาดตรงจังหวัดจันทบุรีและต่างๆแก๊งมิจฉาชีพเหล่านั้นถ้าเกิดไม่มีคนไทยเอี่วด้วยไม่มีคนมีอํานาจในเมืองไทยไปเอี่วด้วยมีผลประโยชน์ด้วยหาแดกด้วยไอ้พวกนั้นตรงนั้นมันจะเจริญได้ยังไงวะมันจะผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดได้ยังไง มันไม่ได้มีแค่นักพนันประเทศไทยเข้าไปเล่นอย่างเดียวนี่มันไม่ได้มีแค่ไอ้พวกเด็กเยาวชนไทยไม่มีงานทําลุกเข้าไปไปรับจ้างเขาเพื่อจะมาโกงคนไทยเป็นมิจฉาชีพแก๊งคอร์เซนเตอร์อย่างเดียวปรากฏว่ามันมีไอ้พวกนักลงทุนไทยนักการเมืองไทยไอ้พวกนหี่ไอ้พวกเกลวไปนั่งลงทุนอยู่ตรงนั้นด้วยใช่หรือไม่วันนี้ประเทศไทยต้งประเทศนั่งรอหุนเชนแสคําถามก็คือว่า กรณีที่หุนเซนมันประกาศแฉเนี่ยถามว่ามันแฉจริงไหมไม่ทาไมละ่ะมันรอให้คนไปเคลียร์ไงมันรอให้คนบางคนไปเคลียร์แล้วคนบางคนที่จะไปเคลียร์ก็ไม่น่าจะใช่คนที่มันอยู่ในคุกส่วนไอ้คนนอกคุก <c oughs> แล้วทําธุรกิจกับหุนเซนทําธุรกิจกับอีกแก๊งมิจฉาชีพตามตะเข็บชาแดนและเป็นนักการเมืองไทยคําถามก็คือว่า ทหารไทยของเราจะต้องมาอยู่ใต้วงตีนของมาเฟียนักการเมืองไทยเหรอทหารไทยของเราจะต้องมานั่งรอฟังคําสั่งไอคนที่หาสวยหาแดดอยู่กับประเทศเขมรเหรอทหารไทยของเราไม่ว่าจะเป็นเหล่าทัพไทยไม่ว่าจะเป็นกองทัพไทยไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือทั้งกองทัพไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกทั้งกองทัพกองกำลังหนึ่งกำลังกำลังสองสามสี่ห้าหกเจ็ดบูรพาบูรพยักษ์แรงสิหมายตายตายยอะแยะไปหมด กองกำลังย่อยแยบไปหมดเราจะต้องมานั่งรอให้กองกําลังทั้งหลายเหล่านี้ของเราที่มีคุณภาพคุณภาพรอฟังคําสั่งจากนักการเมืองที่รับสวยจากมิจฉาชีพตรงด่านขเขมรอย่างนั้นหรือเราจะต้องเอาอย่างนั้นกันเลยใช่ไหมเราจะต้องเอาอย่างนั้นด้วยใช่ไหม ที่นี่ช่องดอกเตอร์มาริกาค่ะได้เข่าว่าตรงนี้จะเป็นมาริกาบุญส่วนตรงนี้เป็นดอกเตอร์มาริกาหนึ่งค่ะถ้าใครอยากจะฟังใครออกไปนั่งขี้เสร็จแล้วก็ออกไปฟังเลยนะคะไม่อยากฟังดอกเตอร์มาริกาอย่าเสือกเข้ามาค่ะมึงเป็นแฟนใครมึงก็ไปดูคนนั้นมึงอยากจะฟังใครมึงก็ไปฟังมันช่มาจูงกูไปฟังคครสะตวง ที่นี่อ,อ่านชื่อสิมาริกาบุญช่องด็อกเตอร์มาริกาอยากฟังมาริกามึงก็ฟังไม่อยากฟังมาริกามึงก็ใส่ออกแล้วมึงก็ไปฟังคนอื่นเรียกกูว่าป้าเนี่ยแม่มึงจะสนิทกับแม่กูตอนไหนเหรออีควายย่า ป้าบ้านแม่มึงเหรอหน้าตาสดใสใช้ครีมคอลลาเจนหน้าเด็กอย่างนี้ออกไปกัาไก่ส้นตีนกูเลยปะอีพวกชอบหาแสงอ่ะอยู่บ้านแล้วอัพเซตยายไม่ให้ยืมตังีีป้าข้างบ้านไม่มีตาหาขนมแดกไม่ได้อีควายเออลำคาญอ่ะต่อไปค่ะ กินแคบหมูกันดีกว่าแคบหมูภูผาพาคินสัปดาห์ละสองร้อยห่อวันนี้เหลืออยู่ที่ที่ที่สต็อกที่เอไออฟฟิศเนี่ยมีแค่หกสิบห่อซื้อหนึ่งหอร้อยแปดสิบาทซื้อสองห่อแถมหนึ่งห่อซื้อสองห่อแถมหนึ่งห่อจัดไปเลยค่ะซื้อสองห่อแถมให้หนึ่งห่อหนึ่งห่อนี่จากใจดอกเรมริกาแบ่งกันกินจัดไปเลยค่ะจากใจดรกเตรมาริการค่ะแคบหมูภูผาพาคินค่ะกรอบอร่อย ินกับขนมจีนกินกับ أ, น้ำยาขนมจีนกินกับน้ำพริกกินกับ أ, อะไรต่างๆได้หมดกินกับส้มตำอร่อยมากเริศแคบหมูภูผาปากินเป็นแคบหมูที่ไม่มีหืนไม่มีเหม็นและแคบหมูภูผาปากินกรอบสดอร่อยเตาจากเตา,จาเจ้าจากเจ้าพยาวรอเธอมาถึงเนี่ยทอดแล้วก็มาทอดแล้วก็มาให้โคต้าเขาเนี่ยสัปดาห์ละสองร้อยห่อขายแค่นั้นไม่ขายเยอะจัดไป